ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ ครับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ เก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องครับเดินทางมาถึงวัดปู่เกตสองมาแข่งใหญ่ครับเพื่อมาตามตัวเลขแนวทางกับไก่เครื่องทางเข้ามาแล้ว ว่าแนวทางตัวเลขของปู่เกตสองมาแข่งใหญ่เฮา ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ แนวทางของปู่ จะเดินทางไปทิศทางใดนะครับ เอฟ ซี เขามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสาร อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปกราบนมัสการปู่เกตสองหมากแข่งใหญ่พร้อมๆกันเลยครับ
ไปสันของไง
กราบนมัสการ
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 ปู่
ค่ะ
ครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
จ้ะ
ครับมื้อนี้วันที่แปดหรือวันที่เก้าหรือ
ค่ะ วันที่เก้าค่ะมื้อนี้
เก้าหรอ เก้าวันมือเนาะครับ
เก้าอืม
ค่ะมีเพิ่มเติมบ่ค่ะปูแนวทาง
มันก็มีซ้ำนี่เนาะก็ยังว่า ชุดเดียวแม่นซ้ำนี่ต่อไปก็คือนอกจากกันเดี๋ยวได้บอกเขาฝันฟังฝันเห็นไฟใหม่โทรศัพท์แต่ซิม
ให้ซ้ำนี่ อ๋อบัตร ค่ะ
เคียงเก่าแต่ว่ามันมีสองซิมอยู่นี่แต่ว่าซิมมันนั่นใดเบอร์หนึ่งมันเป็นเบอร์เก่ามัน สี่สี่สองสามบ่เบอร์ใหม่มาเป็นสามสองห้า อืมเบอร์สอง
เอาทั้งซองแหละค่ะปู
นั่นแหละมันก็อันสองสามกับสองห้ามันก็อยู่นำกัน
ครับมันสองซิม
นั่นแหละ
อืม
เนาะเอาต้องเอาทั้งสองเบอร์ที่ปูทาว่าใหม่
แมน นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละแต่ว่า
โทรศัพท์ใหม่ติค่ะฝันว่าโทรศัพท์ใหม่
ฝัน ตาหันใหม่นั่นดอกไม้ตามันบ่ใบเบิดจับมาได้อยู่ แต่มันไฟลวกมานะไฟคือ
อืม
ในกล่องไฟ
ลวกไฟใหม่ครับ
มานะ
ให้ปูเขียนเพิ่มให้แล้วค่ะ
โอ
อีหยังก็ค่ะ
้
เพิ่มเพิ่มซองเบอร์นี้แล้วค่ะ
อืม
ปู
มันก็ตัวนี้นี่นี่เห็นไหมบ้าน่ะตัวเก่า
สองห้า
แม่งก็
โอ้มาส้นกันนี้เหมือน
สามสองห้าคือเก่ามันมันก็สิเพิ่มไปเนาะ
สามสองห้า
สามสองห้าแล้วก็กลับไอ้
อีกเบอร์หนึ่งยังก็ค่ะปู
เบอร์นั่นก็ สี่สองสามกันอยู่น้ำน้ำกันคือเก่าเนาะแม่นบ่ได้อืม
สี่สองสาม
สี่สองสาม
เออ สองสามเนี่ยอันนั้นก็สามสองห้าก็ตัดเอามันก็อยู่
โอ้เอากระดาษมาเขียนให้
นี่ก็สองสองสาม
เอฟ ซี สี่สองสามกับสามสองห้า
อืม เออมันก็สองหามกับตัวนี้เนี่ยนี่เบอร์ใหม่คือ
มีเพิ่มเติม มีเพิ่มเติมคือเป็นเลขความฝันนะคะ
แม่น
เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดพิเศษที่แตกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ปูว่า ค่ะตั้งแต่ต้นต้นงวดแล้วปูว่าสิบอ
แต่ฟันก็
ให้หลายชุดว่าสั่นนะคะ แต่ก็มีเลขความฝันมา
แต่ฟันย่ำมันก็คิดว่าตัวนี้แหละอืม
ฟันย่ำแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นกับสองหาเก่า
ตัดเลนเอาเด้อค่ะ ชุดนี้ให้ตัดเลนเอา เพราะว่าคันตัดออกมาแล้วก็แค่สามหาง มีศูนย์ห้าศูนย์สองแล้วก็สองห้าเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละ
สองห้าห้าสองมีสี่
โอ้หมด
อืมมีแค่นี้ได้ค่ะสามคูเพราะว่าชุดนี้
คู่
เดียว
แตกวันที่แล้วปูให้เจ็ด เจ็ดอีหยังล่ะฮึเจ็ดศูนย์
หมดวัดกับขาเด้อ
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองเนาะ
หมดวัดกับขาดิ
หมดขั้นบ่
แดงเนาะ
หมดเลยหมด
ถือว่าฟันย่ำเนาะปูเนาะ เอาสิเป็นฟันยำคือสิให้โชคกับว่าจักแล้วเนาะค่ะ อันนี้ ปูชุดนั้นบ่เฮ็ดหรอบ่คะชุดอันเลขอันนั้นเฮาบ่เอาเล่นบ่ค่ะ
บ่ล่ะมันไปมันไปไปมันบ่มีเวลาเบิ่งเลขเลขแต่ละสูตรบ่บ่ทันได้เฮ็ดจักสูตร
ล็อกสูตรนี่ อืม
มันบ่มีเวลานะ
อืม
เอาแต่เลขมีที่มานี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นเอาไปมันก็สิหลายมันซื่อ
ค่ะ
มีเวลาว่างๆจั่งซี้คำนวณเบิ่งคำนวณเหมือนคือเก่าหั้นแหละชุดเดียวแต่มันเข้ามันก็เข้าคือเก่าแหละบ่เข้าก็บ่เข้ามันก็
ค่ะ ส่ำนั้นเล่นบ่ปู
<laughs> มันจั่งบ่เปลืองเงิน
น้อยๆคู่แขนๆจังบ่เปลียงเงินว่าซั่นปูว่า
แม่น
เขาคือเขาว่าซั่น
โอ้ย
บ่เขาก็แล้วไปค่ะซั่นปูว่าอันนี้เป็นเลขมีที่มานะคะ
บ่เข้าก็คือหลุด
ชุดพิเศษที่แตกงวดที่แล้วก็คือเจ็ดศูนย์นะคะเนาะงวดนี้ก็ตัดเลนคือเก่านะคะ เป็นบนล่างนะคะ ปูเขียนไว้อยู่นะคะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์มาแห้งอยู่ดิปู
ค่ะบ่รอดแต่ก็บนล่างเนาะ
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์มาแห้งอยู่ดิ
ก็สิแรงบ่แรงแหล้วเราก็ปล่อยได้ชุดเดียวคือเก่าหั้นแหละ
ไว้ตะตองหวดแม่ติปู
แม่น
บ่ได้นำคนผู้ใดเด้อติ
<laughs> บ่แล้ว
<laughs> ศูนย์สองห้านี่ปูให้ตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้อครับ เอฟ ซี
ตัดตัดเอา
อืม
ตั้งแต่วันที่สิบ
ตัดเอา
เจ็ดบ่สิบเจ็ด
ศูนย์สองห้านะคะ
ครับ
ตัดเลนเอาเด้อค่ะ
มาเพิ่มเติมก็คือเลขความฝันของปู
พันมันก็มานี่คือเก่านั่นล่ะโทรศัพท์เค
ครับมาติดสองหาคือเอาเนาะปู
แม่นสามสองห้ากับ
อาจสิเป็นการฟันย่ำก็ได้เนาะปูเนาะ
สี่สองสามอืม
อาจสิย้ำตัวเก่านี่ก็ได้หรืออาจจังใดก็พิจารณาเอาแล้วเนาะปู
แม่น
แต่ก็เป็นไปได้เด้ค่ะศูนย์ห้าศูนย์สองตัดเลนเอานะคะ
ศูนย์ห้าศูนย์สอง
ตัดให้เอฟ ซี ก่อนดอกยาน เอฟ ซี บ่ตัด เลขฝันสี่สามสอง
สี่สองสาม
หมูสี่สองสาม
เขียนโทรศัพท์อันนึงก็สามสองห้า
สามสองห้าเอา
คือใส่ห้า
ซ้ำตัวเดียวกันละ
อืมและ
สองใส่นำ
หึ
เพิ่มเพิ่มเติมคือสองสามเท่านั้นจ้ะ
สองศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย ห้าสองสองห้า
ทำไงก่อนถูกแล้วอืม
ก็นี่ดิ
บ่มี เออ ให้กลับนำ
เออกลับเอาแล้วเนาะ
กับร้านไร
เออ
จ้ะ
กลับเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเลขความฝันกับปูฝัน
อันนี้ซูม ซูมบ่ได้
โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
มันซูมบ่ได้
ฝันว่าโทรศัพท์ใหม่ครับเบอร์ของปูมีสองซิมมีสองเบอร์ครับสี่สองสาม
มันกดเข้า
สามสองห้าครับ
สี่สามสี่สองสามสามสองห้าอันนั้นเป็นชุดพิเศษที่แตกเจ็ดศูนย์นะคะ อันนี้เป็นเลขมีทีมาเด้อค่ะศูนย์สองห้านี่ตอนแรกปูว่าสิฝากแค่ชุดเดียวแล้วปูมาฝันย่ำนะคะ
มันก็ตัวเก่าก็แล้วเขาก็ให้ชุดเดียวให้มันสอง
ค่ะ มันก็เป็นสองหาคือเก่า
สามสามเออ
ครับปู
แม่น
ปูว่า
อาจสิย้ำตัวเดิมบ่หรือจั่งซี้ก็เป็นไปได้ล่ะปู
นั่นแหละ
อาจสิมาเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอาจสิเป็นการฝันย้ำว่าสิมาสองหานี่ก็บ่จักนะคะพี่น้อง
อืม มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มสามโตป่ะ <laughs> หลักร้อยใช่ไหมบ่หลักร้อยว่าถูกบ่มาตัวนี้ป่ะสามสองห้าตรงๆ
ค่ะ
ครับแม่นนะปู่
แม่นบ่ปู่ คืออยู่เด้นะคะปู่
นี่แหละ
งามอยู่ค่ะ
อืม
เอาก็ถือว่าปู่ก็ถือว่าฝันดีแล้วล่ะค่ะเนาะฝันว่าโทรศัพท์ใหม่ก็ถือว่าเป็นการฝันดีแล้วถือว่าเบอร์โทรก็มาลงท้ายกับเลข
เนี่ยแต่ก็ ให้เจ้าฝันมาเฮียก็ยังเปะเด้อโทรศัพท์มันหมันอยู่เด้
สูตรคำนวณของปู่เนาะ
อันนี้ฝันมาใหม่นี่ถือว่าคักแล้วล่ะ
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ
มันเพิ่มแล้วเหรียญคือเก่าแหละพี่อืม
มักคู่ใดเป็นพิเศษบ่ครับปู่
มันก็มีคู่เดียวเนาะ <laughs> มาคู่ใดบัดนี้
ครับอืม
เรียกเรียกไม่สุดเดียวสิมาคู่ใดบัด
โอ
หอยหอ้ยหอยบ่มาบ่ปู่หอยบ่มาบ่งวดนี้
เฮ้ยอย่าไปนั่นหอยนะ
บ่ <laughs> แต่เพิ่น
<laughs> หอยกี่ตัวหอยหอยถามนั่นก็มาแปดสามตัวเก่าเนาะพอมันพันออกนี่ขามันเตะดัก
อืม
โอ้เลขหอยถาดเนาะเอฟซี
โอ้ แปดสามเนาะคือเก่า
ผู้ว่าถ้ามันบ่ทันออกงวดที่แล้วที่มาติดอะก็สิเป็นแปดสามสามแปดตัวเก่าหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
เออมีตัวเดียวแหละอืม
เออนี่คือแนวทางของหอย
บ่ต้อง
แต่ก็บ่แน่เด้ค่ะคัน
อืม
มักตามหลังอยู่ที่คันบ่มา
มันถ้าเลขความฝันเลขหยังมันมันสิน้ำก้นแต่ว่าเลขกัน
ค่ะ
ครับ
เลขหอยบ่รู้เรื่องแล้วหอยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ
เออเลขหอย
<laughs> แม่นลัทธิบ่คือกันเท่านั้นแหละ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ปู่นะคะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
สาธ
สาธุครุับ
โศกมันมัน
มันอยู่ดอกปู่ฝันได้ตัวเก่าวะนี่
อืม